สะพานไกเป็นเหล็กของ ENC ก็สะพานไกเป็นเหล็ก แล้วก็ไอตัวลูกเบี้ยวเนี่ยก็เป็นเหล็กด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้เป็นแบริ่งไม่ได้เป็นลูกปืนนะ สวัสดีครับ TaLk BB Gun EP นี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ BB gun ที่มีชิ้นส่วนเป็นเหล็กแท้นะครับ จะมียี่ห้อไหนบ้างนะ ก็เอามาให้ดู 4 ยี่ห้อนะครับ ที่ขายอยู่ในท้องตลาดทั่วไปเนาะมาเริ่มต้นที่กระบอกแรกกันเลยนะครับ ENC นะก๊อก 19X นะครับ ตัวนี้สีทรายเนาะก็สีสวยงามนะครับ สวยงามพระราม 8 พูดไปเรื่อยนะ <laughs> ตัวที่ 2 ก็เป็น Army นะครับ R18 หรือว่าก๊อก 18 นะครับ ของค่ายจีนเหมือนกันนะ Army กับ ENC นะครับ ตัวที่ 3 ก็จะเป็น WE นะครับ หรือว่า V นะก๊อก 17 Gen 5 นะครับ อันนี้ก็ยอดนิยมนะ มีในท้องตลาดนะครับ ตัวที่ 4 ก็เป็น Smith and Wesson นะครับ Umarex นะ S&P จะบ้าหรือเปล่านั่นมันร้านขายเค้กนะ M&P 9 นะครับ ตัวนี้นะครับ Full Marking นะ อันนี้ซื้อมือสองมานะ ก็อย่างที่เคยดูรีวิวไปนะสี่รุ่นนี้นะครับ โครงจะเป็นโพลิเมอร์นะ หรือว่าพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ แต่มาเปรียบเทียบให้ดูคร่าวๆนะ ว่ากระบอกไหนนะครับ มีชิ้นส่วนเป็นเหล็กบ้างนะครับ อันนี้เป็นสไลด์บนของ ENC นะครับ โครงสูบที่เห็นเป็นสีเงินเงินนี้ไม่ใช่เหล็กนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะจะเป็นอลูมิเนียม สปริงเป็นเหล็กนะครับ สปริง หัว guide rod อลูนะครับ สไลด์อลู ศูนย์อลูลำกล้องอลูนะครับ ก็มีแค่สปริงนะที่เป็นเหล็กนะ ตัวเฟรมล่างมีอะไรเป็นเหล็กหรือเปล่านะครับ ก็เริ่มจากคันค้างนะครับ ไม่ใช่เหล็กนะ เป็นโลหะนะครับ โลหะไอตัวสีดำๆตรงนี้ก็ไม่ใช่เหล็กนะ เป็นโลหะเหมือนกันนะครับ ชุดยิง ไม่ใช่เหล็กนะ เป็นโลหะ สะพานไกเป็นเหล็กนะครับ นี่นะแม่เหล็กดูดติดนะครับไอตัวสะพานไกตัวนี้นะแม่เหล็กดูดติดนะครับ สะพานไกเป็นเหล็ก ลูกเบี้ยวเป็นเหล็กนะครับ ลูกเบี้ยว ตัวที่ไปตีกับด้านบนของสไลด์นะครับ เป็นเหล็ก ENC เป็นเหล็ก 2 จุดนะ ลูกเบี้ยวตัวนี้นะเป็นเหล็ก แล้วก็สะพานไกตัวนี้เป็นเหล็ก คันค้างไม่ใช่เหล็กนะครับ ต่อไปเป็น Army นะครับ สไลด์บนของ Army มีอะไรเป็นเหล็กหรือเปล่านะครับ โครงสูบอลู เรือน hop อลู อลูเหมือนกันนะครับ ไม่มีเหล็กนะ สปริงเป็นเหล็ก สปริงเป็นเหล็กอยู่แล้วนะ guide rod อลูนะครับ สไลด์ไม่มีอะไรเป็นเหล็กนะ เฟรมล่างของอาร์มี่นะครับ คันค้างเป็นเหล็กนะครับของอาร์มี่นะ ว้านี่นะครับแม่เหล็กดูดติดนะ โครงเฟรมล่างเป็นอลูนะครับเป็นโลหะ สะพานไกลไม่ใช่เหล็กนะครับ แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับชุดยิงไม่ได้เป็นเหล็กไหม ไม่มีแล้วนะครับของอาร์มี่มีแค่คันค้างอย่างเดียวนะที่เป็นเหล็กนะ ถ้าเทียบกับ ENC จะมีสะพานไกลนะครับตัวนี้นะเป็นเหล็กแล้วก็ลูกเบี้ยวตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ แต่ของอาร์มี่มีแค่คันค้างตัวเดียวนะที่เป็นเหล็กนะครับ มาของไต้หวันนะ WE นะครับหรือว่า V นะโครงสูบอลูเรือน hop อลู สปริงเป็นเหล็ก เหมือนสปริงของ V อ่ะมันจะดูดติดเยอะกว่าของ Army นะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวที่สีหรือเปล่านะครับนะเป็นสีดำอ่ะอันนี้เป็นสีเงิน guide rod อลู ศูนย์อลูสไลด์อลูลำกล้องอลูนะครับ เฟรมล่าง WE มีอะไรเป็นเหล็กบ้างนะครับเริ่มจากคันค้าง คันค้างเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กทั้งสองข้างเลยนะ หรือเป็นเจน5นะครับ โครงเฟรมล่าง ไม่ใช่เหล็ก สะพานไกล สะพานไกลเป็นเหล็กนะครับ ของ V สะพานไกลเป็นเหล็กด้วยนะ แล้วก็ แบริ่งเป็นเหล็กนะแบริ่งตัวนี้มันเป็นลูกปืนนะครับ เป็นลูกปืนเป็นหมุนได้นะ เป็นเหล็กนะครับ ที่เป็นเหล็กนะมี3อย่างนะมีคันค้าง สะพานไกลแล้วก็ ตัวแบริ่งนะที่เป็นเหล็กนะของ WE มี3อย่างนะครับ มาดูยี่ห้อสุดท้ายนะครับยูมาเล็กนะ ยูมาเล็กก็ไต้หวันผลิตนะครับแต่ว่าเป็น QC ของเยอรมันนะครับเยอรมนีเนาะ ก็โครงลูกสูบอลูนะครับ เรือน hop อลูสปริงเหล็ก Guide rod guide rod เป็นเหล็กนะตรงหัวมันมีน็อตอยู่นะครับไอ้ guide rod ตัวเนี้ย เนี่ยมันจะเป็นเหล็กแม่เหล็กดูดติดนะ สไลด์อลูลำกล้องอลู ศูนย์ก็เป็นอลูมิเนียมนะไม่ใช่เหล็ก มาดูเฟรมล่างนะมีอะไรเป็นเหล็กบ้างนะครับ ตัวปลดสไลด์ไม่ใช่เหล็กนะครับ ตัวคันค้างเป็นเหล็ก นี่นะ คันค้างสไลด์เป็นเหล็กทั้งสองข้างเลยนะครับ โครงเฟรมล่างไม่ใช่เหล็กนะ สะพานไกลมันเป็นเหล็กหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มันเหมือนสแตนเลสอะแม่เหล็กมันดูดติดเบาๆนะครับ ดูดติดเบาๆนะ เนี่ย ติดเบาๆ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเหล็กหรือเปล่านะไอตัวเนี้ยขาวๆตรงนี้นะครับ ชุดยิง ตัวแกนที่ติดลูกเบี้ยวเป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้นะเป็นเหล็กแท้นะ สีดำๆเลยนะครับ ตัวลูกเบี้ยวก็เป็นเหล็กนะแม่เหล็กดูดติดนะ ชิ้นส่วนเป็นเหล็กเยอะนะของยูมาเหล็กนะครับ น่าจะตามชื่อนะยูมาเหล็กนะก็เลยเป็นเหล็กแล้วส่วนใหญ่นะครับจะบ้าหรือว่ามั่วไปเรื่อย ถ้าเป็นยูมาพลาสติกก็คงเป็นพลาสติกนะ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวเลยกันเลยนะครับ <laughs> คือไอยูมาเหล็กเนี่ย ราคามันจะแพงกว่ารุ่นอื่นนะถ้าเทียบกันนะครับ ก็คุณภาพตามราคานะ ปืนนี้มันแพงมันก็เขาจะทำมาให้มันดีขึ้นมาหน่อยนะ อย่าง V เนี่ยก็แพงกว่าของจีนนะมันก็จะมีชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กเยอะกว่านะครับ แต่ที่เราตกใจก็คือของ Army นะ กับของ ENC อ่ะ ENC มันมีชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กเยอะกว่าของ Army นะ มี2ชิ้นนะครับ อันนี้เป็นจีนเหมือนกันนะ แต่ ENC มีลูกเบี้ยวเป็นเหล็กกับสะพานไกลตรงนี้เป็นเหล็ก Army มีแค่คันค้างนะ ถามว่ามันมีผลอะไรไหมเป็นเหล็กกับเป็นอลูมิเนียมนะ BB gun มันไม่ค่อยมีผลอะไรนะเพราะว่าแรง recoil อ่ะมันไม่ได้เยอะมากนะ มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่เราเล่นได้นะ แต่ถ้ามันเป็นเหล็กอ่ะมันก็ทนกว่าอยู่แล้วนะก็ตามวัสดุที่เขาเอามาทำนะครับแต่ถ้าถามเราอ่ะ สองอันเนี้ยมันใกล้เคียงกันเลยนะ ของ V มีคันค้างเป็นเหล็ก สะพานไกลเป็นเหล็ก ของ ENC ก็สะพานไกลเป็นเหล็กแล้วก็ ไอตัวลูกเบี้ยวเนี่ยก็เป็นเหล็กด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้เป็นแบริ่งไม่ได้เป็นลูกปืนนะ อันนี้เป็นลูกปืนนะครับก็เป็นเหล็กใกล้เคียงกันเลย V กับ ENC นะลองคิดดูนะว่าซื้ออะไรมาเล่นดีเนาะ มันก็แล้วแต่ว่างบประมาณของเรานะ คลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วนะครับเพียงแค่การเปรียบเทียบคร่าวๆให้ดูนะสำหรับคนที่อยากรู้ว่า ชิ้นส่วนอันไหนเป็นเหล็กบ้างนะหรือว่า ภายในของแต่ละยี่ห้อมันแตกต่างกันยังไงนะครับก็เป็นประมาณนี้แหละ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะมีอะไรจะมา พูดคุยให้ฟังอีกก็คอยติดตามแล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมไปแล้วสวัสดีครับ GNC มันไม่ใช่แบริ่งนะ แต่ว่าสไลด์มันลื่นมากเลย มันลื่นกว่าตัวแบริ่งอีกนะ ไม่รู้เขาออกแบบมายังไงเนี่ย แปลกดี